ท่อไม่แล้วที่อย no, ู่ด้านซ้ายมอนี well> ้คะสาราข้างหนเข้ไปนที่จออยู่สาราข้างหข้าไปลน้องพอฝันดูให้ดีนะครับยายยังติดใจใครอีกไหมคะที่แกลงแม่ดใสา้นยังติดใจอีหไ่น่เออตอนนี้คนนี้ยายอยากเจอก็น่าจะมาหมดแล้วก็คงมีคนเดียวที่ชื่อคิวที่ก็าบอกออกจากรลายกลุ่มไปหายไปนะ จ่ไม่รู้คิวไหนไม่คคิวที่บอกว่าไปรับแม่นะก็หายไปแต่คนอื่นนะก็มาหมดแล้วครับก็อย่างที่ผมเห็นแลก็มาบางคนมาสองสองครั้งนะก็ผมไม่อยากขอบคุณในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะแต่ก็ขอขอบคุณที่รับผิดชอบต้องใช้คํานี้นะครับเพราะเบื้องต้นจากที่พูดคุยเนี่ยก็อย่างเขาจะให้น้าเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ8 0 0พันนะครับแล้วก็ให้ยายเนี่ยเดือนละประมาณ1,000 0นะครับแล้วก็สร้างบ้านเนี่ยให้ยายเนี่ย ที่อุดอรเนี่ยหล้านมีงบประมาณนี้นะครับแล้วก็บ้านตรงนี้เขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณฟังชื่นชมดีว่านะที่รับผิดชอบนะนะกล้าที่จะออกมายอมรับกล้าที่จะออกมาขอโทษนะผมเชื่อว่าเวลาพอมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเนี่ยแล้วคุณมารับผิดชอบแบบนี้นะผมว่าหนักมันก็จะเป็นเบาลงนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็วันนี้ก็แบงค์ได้ทำตามความฝันทั้งหมดที่จะทำให้ยายได้แล้ะ นะครับอยากมีบ้านให้ยายหนึ่งหลังอยากมีคนดูแลยายไปจนตายตอนนี้แบงค์ทำได้แล้วถึงทุกอย่างมันจะสำเร็จแต่มันก็มันก็อาจจะไม่มีความสุขร้อยเปอร์เซ็นนะครับแต่ก็ผมยกเครดิตทั้งหมดให้กับแบงค์แล้วกันนะครับนะขอบคุณที่แบงค์ทำให้ยายได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่พูด จำคะแบบนี้มันต้องมีเขียนสัญญาอยู่ในไว้ไหมคะเพราะนี่มันก็เหมือนแค่คำพูดตักครับ,รบทุกอย่างครับผมเชื่อว่าการที่เราจะทําอะไรเนี่ยแต่ละอย่างที่พูดมาเนี่ยมันต้องมีคําพูดอย่างนี้ไม่พอการการะทําได้หลักฐานต้องมีนะครับก็ผมให้เขาตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับก็เขาจะทําอะไรก็แล้วแต่ให้เขาลงสลิปไปในกลุ่มนะครับลงสลิปไปในกลุ่มแล้วก็ฝั่งนู้นก็ถ่ายฟีดแบ็กกลับมาแล้วก็เดี๋ยวไปลงบันทึกอะไรกันให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเซ็นพยานอะไรกันให้เรียบร้อย นะซึ่งทางที่อุดอรเนี่ยจะไปทำกันที่อุดอรเลยครับผมมีทีมทนายอยู่ที่อุดอรก็เดี๋ยวจัดการดําเนินการให้ทั้งหมดนะผมเชื่อว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคงไม่ไม่เบี้ยวหรอกคงไม่กล้าเบี้ยวหรอกนะเพราะถ้าเบียเ้ยวเดี๋ยวก็เจอผมอีกนะแล้วก็จากเบี้ยวเนี่ยจากกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะเหมือนกลายเป็นคนที่ขอไปทีนะครับแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขาเพราะเขาก็คงไม่สามารถเอาไปลดโทษอะไรได้ถ้าเขาไม่ทําอะไรให้กับครอบครัวนะครับนะผมเชื่อว่าวันนี้เอ็มที่ได้รับการประกันตัวส่วนหนึ่งเลยก็คือปิดยอด บ้านให้กับยายนะครับอันนี้คือพอมันเกิดเรื่องแล้วแสดงความรับผิดชอบผมเชื่อว่าคนก็ก็ยังพอให้โอกาสได้นะครับ,บไม่ได้ปรวในหนคนึ่งเลยที่า,าไปไหนตอใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลของการกระทําทั้งหมดวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูด วันนี้ท่านเห็นถึงความแตกต่างเรื่องหนึ่งไหมวันนี้พอเกิดเรื่องเอ็มเนี่ยรับผิดชอบถูกไหมครับมางานเบิร์ตไม่เคยมางานเลยนะแต่เบิร์ตปากบอกรับผิดชอบถูกไหมครับวันนี้เหตุที่จะเอาไปขอประกันนะมันคืออะไรเหตุบรรเทาโทษของคุณคืออะไรคุณได้มาเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวเขาด้วยเรื่องอะไรหรือย,อยังตอนนี้คุณมายกเก้าอี้เสิร์ฟน้ำให้เขาสักแก้วหรือย,อยังก็ไม่มีถูกไหมครับ นะก็มันมันต่างกันนะครับเมื่อกี้ในส่วนของอีกคนหนึ่งที่มาก็คือเมลายเมื่อคืนเนี่ยผมก็มีการโพสโซเชียลถามว่าน้องผู้หญิงเนี่ยเสื้อแดงเขายังกล้ามาคุณเนี่ยมาขอโทษกลับขอโทษยายเขาหรือ,อยังที่เขาเป็นคนเลี้ยงดูมาซึ่งเขาเนี่ยก็มานะวันนี้มาเป็นคนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ผมถามว่าเลิกได้ยังแบบนี้ก็ก็บอกว่าเลิกแล้วนะ อ่าก็จะเลิกทำคอนเทนต์แบบนี้กันทุกคนนะครับซึ่งอ่าโอเคถ้ามาขอโทษตั้งใจมาขอโทษผมก็เปิดพื้นที่ให้ขอโทษอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกผมผมเห็นอย่างหนึง่งคือทุกครั้งที่ทุกคนที่ยายเห็นในคลิปยายเขาจะถามคนนี้คือยังไงมาหรือยังแต่พอเขามายายเขาก็รู้สึกดีขึ้นฟื้นขึ้นจากวันแรกที่เขารู้สึกอยากตามแบงค์ไปสลับตัวกันได้ไหมวันนี้ก็พอเขาได้เจอทุกคนมาอย่างเงี้ย มาแสดงความรับผิดชอบมาอะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกดีขึ้นผมเห็นผมยังรู้สึกโอเคเลยอะว่าเออมันก็ไม่ทิ้งเว้ยก็มาเว้ยน,นะก็ขอให้วันหน้ามากันแบบนี้นะครับตลอดไปนะครับอย่างกระดูเกเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งหรือว่าทั้งหมดเอาไปไว้ไบ้านเลยมีรายปไะาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางครอบครัวเขาตัดสินใจได้เลยครับแต่ไ,ไม่ก็ให้ให้ญาติตัดสินใจได้เลยครับได้หมดพี่กังขาจะมีทีมตัวที่ได้การ รครับครับ,รบก็ผมดําเนินคดีผมเอาผมจะเอาให้หนักเลยนะครับผมพูดตรงนี้เลยคือผมไม่รู้หรอกคุณเป็นใครแต่ผมไปชนกับผู้มีอิทธิพลมาทั่วประเทศแล้วเอาลูกนันกการเมืองติดคุกไปหลายคนแล้วนะครับนะผมไม่เคยกลัวเลยนะมาพูดจะมาบอกว่าเดี๋ยวผมขออ่านได้ไหม,ไมผมขออ่านคํหนึ่งที่มันเจ็บเจ็บหัวใจผมมากเลยอะ่ะผมผมเดือดมากเลยกับคำนี้นะครับไม่ไม่หาครับบอกว่า การจอมพลังนะการจอมพลังจะเอาความน่าสงสารของครอบครัวนี้มาหาผลประโยชน์จากการรับบริจาคก,กม,มผมไม่เคยได้ตังอะไรสักบาทจากการทําเคสนี้เลยนะผมมีแต่เสียเงินผมไม่ได้เปิดบริจาคให้กับเขาด้วยผมถามว่าวันนี้การที่คุณออกมาพูดแบบนี้คุณต้องการอะไรคุณบอกว่าเนี่ยมีคนเล่าให้คุณฟังว่าแบงค์มีเงินในบัญชีอยู่แปดแสน เมื่อกี้ผมให้ไปดูสภาพบ้านเขาเลยหรือใครเสร็จตรงนี้อยากไปดูสภาพบ้านเดี๋ยวผมพาไปอนาตมากเขานอนกันอย่างแออัดนะบ้านเนี่ยนอนนี่แบบไม่ไม่จะภาพคนรวยอะนะครับซึ่งวันนี้คุณได้ช่วยอะไรเขาไหมแล้วการที่คุณออกมาพูดแบบนี้คุณลองคิดดีว่ามันคือการซ้ำเติมเขาหรือเปล่าคุณบอกเขามีเงินอยู่แปดแสนไหนอะเลขบัญชีไหนอะบัญชีที่คุณพูดพูดมาหลายวันแล้วหลักฐานอยู่ไหนคุณเอามาสิ ยายเขาจะได้เอาเงินคุณบอกว่าเป็นหนี้ขายพงมาลัยด้วยใช่ไหมคุณเอามาสิยายจะได้ไปจ่ายเงินขายพงมาลัยไงจะได้เก็บไว้รักษาตัวเองแล้วคุณนะ่ะลองทบทวนนะคุณอายุเท่าไหร่ยายอายุแปดสิบด่ายายตอแหลผมเอาเรื่องคุณเต็มที่นะแต่คุณจําใส่หัวกะโหลกคุณไว้นะยายอายุแปดสิบที่ถูกคุณด่าว่าตอแหลเขาไม่เอาเรื่องคุณเพราะเขามีมุธทิาวะความเป็นผู้ใหญ่เขารู้จักให้อภัยนะ แต่คุณเน่ะเป็นใครอยู่ดีๆคุณออกมาพูดแบบเนี้ยผมถามว่าคุณสิ่งที่คุณทําแบบเนี้ยคุณซ้ําเติมคนตายหรือเปล่าแล้วผมอ่ะออกมาช่วยคนด้วยด้วยใจจริงๆเลยไม่มีอะไรแอบแฝงเลยอะ่ะผมมีอะไรล่ะผมผมไม่เปิดรับบริจาคตอนไหนคุณพูดแบบเนี้ยผมผมเสียนะเว้ยนะแล้วที่คุณบอกว่าต้องทําไมไม่ช่วยอย่างนี้ต้องไปช่วยช้างโครงส่งโครงสร้างอะไรแบบทําไมคุณไม่ทําล่ะการช่วยคนด้วยน้ําลายอะ่ะ ใครใช้น้ำลายช่วยคนก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ได้ไม่กี่วิผมก็ขึ้นมาใหม่แล้วคุณออกแรงอะไรคุณเหนื่อยอะไรอะ่ะแต่สิ่งที่คุณพูดคุณลองทบทวนนี้มันบั่นทอนจิตใจคนทํางานไหมบั่นทอนจิตใจครอบครัวที่เขาเพิ่งสูญเสียคนคนนึงไปไหมแบงค์เนี่ยผมพูดจริงๆนะพูดตรงนี้เลยให้แบงค์จะโมอะไรจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราลองวงเล็บไว้ดิเขาคือเด็กพิเศษเว้ยเขามีความพิการทางสติปัญญาเว้ย เขาอาจจะพูดอะไรออกมาโดยที่เขาไม่ได้ยังคิดก็าอาจจะเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาพูดไปเรื่อยก็ได้แต่คุณเอาคําพูดของเขาอะออกมาพูดในเวลาที่เขาจากโลกไปแล้วแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ออกมาตอบโต้ลุกจากลงให้มาตอบโต้คุณไม่ได้อ่ะคุณแร์หรือเปล่าการที่คุณทําแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นผมจะสอนบทเรียนให้คุณผมให้ทนายแจ้งความดําเนินคดีกับคุณแล้วผมวงเล็บนะครับผมไม่เคยแพ้คดีหมิ่นประมาทใครอ,นนอินฟูย่านบางนา

คุณยายไม่หลงพี่านหลงวันนี้เป็นยังไงบ้างนี่เขาหลงอันนี้ของบ้างส่งแบงส่งแบงไปขึ้นสวรรค์ตอนนี้เรายังกังวลเรื่องแบนี้หลายหลายฮะอะไรเนี่ยยังมีเรื่องที่กังวลอยู่ไหมยายกังวลว่าแบงเป็นไม่ข้าวคุณอะไรกังวลยายเป็น แบงเป็นนี้ค้าพวงมาลัยบอกแบงเป็นนี้ค่าพวงมาลัยเท่าไหร่เนื้วยายใช่ยานให้แต่ยายใช่ให้เราคงป็นี้คือไม่รู้ไหนล่ะเจ้านี่อยู่ไหนออกมาสิวันเนี้ยวันนี้บอกว่ามีผู้ใหญ่คนนึงส่งข้อมูลให้อินฟูที่พูดนะผมบอกเลยไอ้คนที่ส่งข้อมูลให้อะคุณไม่ใช่ผู้ใหญ่สําหรับผมอะผมไม่นับถือคุณเลยนะแล้วผมจะเอาคุณด้วย นะครับนะผมฝากทุกคนเลยนะครับผมไม่รู้แล้วว่าใครนะแต่ที่อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะ่ะให้ส่งข้อมูลมาให้ผมหน่อยว่าผู้ใหญ่คนนั้นมันคือใครนะส่งข้อมูลแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ยดูยายดิเขาก็เครียดอยู่แล้วเขาก็วนเนี่ยเขาก็เป็นทุกข์หลานไปเป็นทุกข์เลยรานนี้ติดพวงมาลัยใครวะติดตังใครวะไม่จ่ายค่าพวงมาลัยใครวะเนี่ยออกมาสิครับเดี๋ยวผมจ่ายให้บอกทักมาเลยเดี๋ยวจ่ายให้เออการที่คุณออกมาพูดแบบนี้บอกว่าแบงก์ติดหนี้ค่าพวงมาลัยคุณประจานเขาหรือเปล่า

เพราะว่าเห็นคนเขามาถ่ายรูปมีจับมือยายด้วยอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบงค์จริงๆไหมคะยายใช่เมืวาน่กินข้าวก็เรียกแบงค์มากินข้าวเขากินกินด้วยน้ําตาหลายด้วยอืมดีแล้วค่ะยายกินข้าวจะได้เยอะๆเนาะขอบคุณนะขอบคุณค่ะ คุณนะขอบคุณนะคะ เี่นกินีกเป็นรอบนะกขอบคุณที่เป็นห่วงนไม่ดี